นี่วันที่ห้าแล้ว ตอนนี้ประมาณสิบโมงแล้วมั้ง เราจะไป เราจะ Catherine palace นะครับ ก็ สรุปว่าคือ การ์ดตัว metro อ่ะ ตัวเนี้ย ตัวสีเขียวอ่ะ มันใช้บนรถบัสไม่ได้ว่ะ หรือมันหลอกเราก็ไม่รู้อ่ะ แต่ในรูปอ่ะมันมีแบบรูปรถบัสนะ อะไรเงี้ย นี่เราเรามาลงสถานีแล้วเนี่ย สถานี มาสโคไคยาอะไรสักอย่าง สายสีฟ้าก็มาลงเสร็จแล้วก็ขึ้นเดินมานิดเดียว ก็จะมีท่าขึ้นรถบัสอ่ะ ตอนนี้เราก็รอรถบัสออกอยู่เนี่ย ก็คนละสี่สิบห้าเบิ้ลสี่สิบห้าเบิ้ลยี่สิบบาทได้ ก็โอเคนะ ไม่แพง เราจะลงถูกไหมวะ
เออเอามาเหมือนกัน
บอกคนขับก่อน เพื่อนรักเพื่อนรัก นี่เขินเขิน เออ ตอนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรละเนี่ยโอเค ก็เดี๋ยวพาไปดู Catherine palace นะครับ แคทเธอรีน ตอนนี้เราอยู่กับพระราชวังอ่าแคทเธอรีนนะครับ ก็ กำลังจะซื้อตั๋วนะครับ ก็คือคนละประมาณเจ็ดร้อย นี่ คนละเจ็ด adult adult ยังไงวะ คนละเจ็ดร้อยเบิ้ล ก็ตอนนี้เราต่อ คือข้างนอกอ่ะหนาวมากก็เลยเข้ามาหลบข้างใน เมื่อกี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าถ่ายรูปด้วย แล้วก็ เอ่อหลบหนาวด้วย นะครับ อันนี้คือคือด้านในแล้วก็ด้านในเนี่ยเหมือนมีคาเฟ่คาเฟ่ของกิน นี่คือทางออกนะครับ ด้านซ้ายคือทางออกข้างในประมาณข้างในคาเฟ่ ก็เป็นคาเฟ่เล็กๆเนาะ มีน้ำมีแซนด์วิช อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกัน นี่เขาบอกว่าเป็นห้องที่แบบว่าเออสวยมากนะ เพื่อนแนะนำให้มาก็เลยลองมาดู นะ Thank you นี่เข้ามาข้างในแล้วครับ เขาให้ใส่ ที่ เขาให้ใส่อ่าที่รองเท้านะครับ ให้แบบว่ามันจะไม่ได้เปื้อนข้างใน นะครับตอนนี้เราอยู่ในห้องแรกนะครับ ห้องนี้ประดับด้วยอ๋อคือข้างๆมันจะเป็นแบบ เหมือนโคมไฟสีทองเงี้ยคือเป็นห้องว่างๆแล้วข้างบนก็มี อ่าเขาจะภาพภาพวาด
เออห้องนี้ก็จะเป็นห้องบอลลูมเป็นห้องแบบจัดเลี้ยงงานอะไรเงี้ยเวลา
อืม
รับแขกบ้านแขกเมืองแล้วก็คือตอนเนี้ยก็ยังเปิดให้เช่าอยู่หมายถึงว่าให้เช่าแบบเฉพาะงานสำคัญอะไรเงี้ยอย่างแบบ
อืม
ทางผู้นำอเมริกามาหรือว่าแบบคอนเสิร์ตใหญ่ๆอะไรเงี้ย
อืม
อืมแล้วเขาก็จะคิดค่าเช่าแล้วก็เอามาบูรณะต่อไอ้ตัวพระราชวัง
อืม นี่ดูแบบเหลืองอร่ามดูแบบ พระราชวังทองคำแต่จริงๆไม่น่าจะใช่ทำจากทองนะอาจจะแค่บางส่วน
สมัยก่อนอะทองใช่
เออสมัยก่อนน่ะน่าจะเป็นทองแต่นี่น่าจะเอาเป็นธรรมดาละ
อืม
นะครับตอนนี้เราอยู่ห้องที่บอกเขาว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คือ ห้อง Amber Room นะครับก็คือ ผนังเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวส้มๆเนี่ย มันคือจะเป็นทำมาจากพวกเขาเรียกว่ายางไม้อะ ยางไม้ที่แบบเคยดูจูราสสิกว่าที่แบบมันจะมี ยุงแล้วมันอยู่ข้างในอ่ะอันเนี้ยคือยางไม้ เอามาทำเป็นห้องเลยอ่ะ โอ้โหเนี่ย สุดยอด ใช้เยอะมากดูดิ นี่ทั้งห้องเลย ทำทั้งห้องจริงๆอ่ะ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในร้าน Marketplace นะครับตรงข้ามกับเอ่อ ตอนนี้ครับเราอยู่ใน Marketplace ก็ข้างในเนี่ยก็ ทำร้านค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าวะ food court ได้ไหม
หมูทอด
เออเหมือน food court ที่แบบ คือข้างล่างมีร้านทำเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูแล้วก็คือ สามารถซื้อแล้วก็ไปใส่จ่ายตังค์ที่จุดจ่ายตังค์แล้วก็เอาแบบเอามาหาโต๊ะนั่งกินได้ นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรนะวะ
พาสอะไรนะ
พาสต้าเพนนี่ something อะจำไม่ได้ละ
อืมใช่
อืมอร่อยไหมวะ ไม่ แล้วไก่อ่ะ
ไม่มีรสอะ
ไก่อ่ะ
บรอกโคลีกับตัวพาสต้า
อื ไม่ work เลยเหรอ
ไม่ไม่มีรสเลย จืด จืดเลย
เหรอแล้วไก่อ่ะ
อันนี้เป็นไก่ก็คือเครื่องเทศ smoked chicken ก็เครื่องเทศ เออก็โอเค
อืม ส่วนนี้ครับหมดแล้วสเต็ก หมูกับข้าวอะไรทุกอย่าง โอเคหมูมันหอมดีอร่อยดี เนี่ยให้ดูบรรยากาศร้านนะฮะก็ชิลๆแล้วก็จะนั่งกัน อะไร
ขยับตัวไม่ได้ ทำแบบเผลอๆมองกล้อง
นี่เราไปไหนนะ
Stroganoff Steakhouse ร้านที่ดังที่สุดในเซนต์ปีเตอร์
เสร็จ จริงเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยจานละเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่แพงไม่แพง
เขาบอกว่า
ถ้าเป็น Stroganoff สเต็ก
สมราคา
สมละ
ใช่
อืม
คือเมนูร้าน Stroganoff นะครับ อ๋อราคาอยู่ที่เท่าไหร่พันกว่านิดๆแต่ถ้าธรรมดาก็
ก็จะมีลายหินอ่อน
หกร้อยเจ็ดร้อย
ที่เอา
<coughs> ทั่วไปแล้วก็มีสลัดมีเบอร์เกอร์
แต่ว่าที่ที่ผมเป็น signature
มี fish and seafood แล้วก็ อาจารย์ side dish นะครับ appetizer ซุปประมาณนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณนี้
ไหนกูอยากรู้ว่าอี
ก็แต่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดอยู่ที่นี่แล้วนะ
หัว เก้าพันจริงหรือเปล่านะ ตอแหลกูหรือเปล่า
ไม่รู้ เอาละครับตอนนี้เขาเสิร์ฟสเต็ก Stroganoff แล้วนะครับ
เอาเอา ปิดค่าดิ
ไหนพี่ยุ้ยเลย
Salad vegetables, mashed potato,
อืมกินติดกินกิน
อืมอันนี้ครับ side dish
รอนอนคืนนี้
Mashed potato ค่ะ
แล้วก็อันนี้ครับหน้าตา
มันจะเป็นเหมือน
กิน
Stroganoff
steak,
Front
medium
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่ง
ของยุ้ยอะไรนะเอ้ยของตวงเลยนะ
Medium
แฟรงค์เป็น
แบงค์
grilled chicken,
อืมนี่ไก่นะครับไก่ของน้องต้นต้น
เรือ
อันนี้ frank นะ
แฟรงค์แฟรงค์เดี๋ยวให้
แฟรง
แฟรงค์
เฮีย
เป็นเนื้อ medium
ยูโนล่า
เนื้อ medium นะ
อ่าฮะ เนื้อ medium ครับ
onion rings,
onion ring โอเค
เย้
pepper sauce.
เดี๋ยวแม่ง อ๋อแบบโอเค
Pepper sauce ราด
เออ
onion ring
เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่ง
Stroganoff,
อืมมาแล้วครับ Stroganoff
ใครกินอะไรนะ
หน้าตา
mashed potato
คือดูไม่ค่อยออกนะว่าเป็นไง
มันเป็นเนื้อเนื้อเห็ดผัดกับเห็ด
มันเป็นเห็ด
อืมเหมือนเนื้อกับเห็ด
แล้วก็ครีมซอส
แต่เป็นเนื้อแบบสับเหมือนหั่นมาแล้วเนาะเป็นชิ้นๆหั่นมาแล้ว
เป็นชิ้นแล้ว
Onion ring
French fries,
Yeah.
onion rings,
ครับ
ริงเนาะ โอเค
อ๋อเหมือนกันว่ะ
เออมึงก็
เหมือนกันว่ะ
โอเค
French fries with truffle
โอเค
and creamy spinach.
Spinach
ครับผม
อื
Thank you.
ส่วนนะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่อันเนี้ยของไก่
หนึ่งพันสองร้อยเก้าเก้าครับผม
อืม
สองร้อยเก้าเก้า
โอเคนะมันดูฉ่ำ
ก็หกห้าสิบไหมเออ
แล้วก็อันนี้ที่คิดว่า work ก็อันเนี้ยอะไรวะ
สปี spinach with
spinach ก็คือผัก ขม
with cream and เอ่อพาร์มาซาน
ผักขมกับครีมอะไรสักอย่าง
แล้วก็ชีสพาร์มาซาน
อืมแล้วก็ส่วนไอ้นี่ work ไหม <laughs> work ไหม
Stroganoff
เฮ้ยก็โอเค
อ่ะพี่บอกว่าไง
โอเค
จบรีวิว
อร่อยครับอร่อย
โอเคนะโอเค
อร่อย เติมเกลือนิดนึง
อืมมันมันจืดๆหน่อยนะมัน
อืมอืม
ไม่เหมือนที่เราต้องกินแบบมีซอสนี่
ไก่มันก็ไก่
ก็โอเคนะไก่ต้นเป็นไงอ่ะไก่
ไก่
ก็ดีครับอร่อยดีครับผม
อ๋อ โอเค
<laughs> เกี่ยวกับฮื้อของมึงเนี่ย
โอเคจบไม่มีอะไร
ค่าเข้าคนละสาม สามร้อยห้าสิบรูเบิล ครับตอนนี้ วันนี้เป็นวันที่แดดออกแต่เป็นวันที่หนาวที่สุด <laughs> ที่มาเลย หนาวมากวันนี้หนาวแบบ จริงๆแดดออกไม่น่าจะหนาวขนาดนี้นะเนี่ย อันนี้หนาวมากเนี่ยดูใส่
ไม่เสร็จก็ออกให้ด้วย
เจ็บปากแล้ว ตอนนี้นะครับเราอยู่ใน <coughs> วิหารอ่า Saint Isaac นะครับ ก็เนี่ยค่าเข้าประมาณสามร้อยห้าสิบ เบิลแล้วก็ จะมี อ่า <laughs> จะมีค่าขึ้นไปดู ข้างบนด้วยสองร้อยเบิลก็อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้ดูแบบ จริงๆถ้ามีคนเล่าเรื่องนี่จะดีมากเลยพอดีมันไม่มีคนเล่าเรื่องเราก็เลยไม่รู้ว่า เออมันเป็นยังไงเฮ้ยแต่อีกอย่างนึงที่แนะนำก็คือว่าเนี่ยถ้าเราลืมซื้อตั๋วไอ้ตอนขึ้นข้างบนอ่ะ ข้างในมันมีขายนะเนี่ยตู้ตู้ข้างหน้าคนที่เสื้อดำยืนอยู่เนี่ย เนี่ยเข้ามาข้างในก็มีขายนะครับก็ ถ้าลืมแล้วก็สามารถกลับเข้ามาได้อ่าเข้ามาได้เข้ามาได้เลยแล้วก็เข้ามาซื้อข้างในแทนนะครับนี่เราก็ไม่รู้เราก็เลยจัดข้างนอกเลย โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูมุมสูงบ้างอันนี้ก็คือ คร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู วิวจาก rooftop บ้าง ว่าเนี่ยที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยที่เป็นรูปโคมไฟประตูเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ของจริงนะครับอันนี้เป็นผ้านะ คือข้างในข้างหลังเขาทำก่อสร้างอยู่ แล้วอันนี้เขาทำเป็นผ้าทั้งทั้งแผงเลยคือเป็นผ้าเลยนะ เนี่ยผ้ายาวไปจนถึงเนี่ยเห็นปะ เนี่ยขอบขาวๆเนี่ยคือขอบผ้าเลยขอบขาวๆเนี่ย นี่คือผ้าหมดเลย เป็นผ้าแบบโปร่งๆใสๆคือถ้ามาดูใกล้ๆก็จะเห็นเลยว่าแบบข้างในมันมองเข้าไปทะลุข้างในได้คือมันเป็นผ้า คือที่นี่เขาทำดีมาก คือแบบมันทำผ้าให้แบบดูเหมือนของจริงเลยอะแบบโอ้คือแบบมันเข้ากันดีอะดูดิเนี่ย มีข้อต่อนิดหน่อยที่แบบยังดูแบบเออแต่ถ้าไม่ได้ไม่ได้สังเกตดีๆคือ มันเหมือนของจริงมาก ตอนนี้นะครับเราจะขึ้นไปดู rooftop ของ Saint Isaac นะครับ ก็ คือเมื่อกี้ที่เราดูก็คือต้องออกมาก่อนแล้วก็มาขึ้นด้านข้าง นะครับก็จะมีบันไดวนแบบนี้ แล้วก็จะมีจำนวนขั้นบอกว่าอีกกี่ขั้น อีกกี่ขั้นที่เราจะไปถึงนะครับ
สองร้อยหกสิบสองขั้น
สองร้อยหกสิบสองขั้นนะทั้งหมด
เมตรจากพื้น
สี่สิบเมตรจากพื้นนะครับ ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว สวัสดีครับอันนี้คือ เราขึ้นมาถึงยอดแล้วนะโหข้างล่างสวยมากเลยอ่ะ พาไปดู คือตอนนี้แสงพระอาทิตย์กำลังใกล้ตกแล้วแบบ สวยมากจริง โคตรสวยเลย เนี่ยให้ดูเมือง คือเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วนะครับเอ่อ Saint Isaac นะครับก็
เซนไอแซค
สองร้อยเบิ้ล เมื่อกี้ขึ้นไปคือแบบหนาวมากมากแบบมาก
ลบสี่หยอก
มากแบบแล้วลมตีมากเลยยิ่งอยู่ที่สูงอีกยิ่งโอ้โหแม่งตียับเลย คือ เมื่อกี้ถ้าไม่ได้ถ่ายวิดีโอข้างบนเลยอะคือถ่ายถ่ายแต่รูปคือแบบคิดไม่ทันละแบบ มันหนาวอะ โอ้ แต่เดี๋ยวถ่ายวิดีโอมาเดี๋ยวใส่ให้ดูว่าเป็นยังไงแล้วกันข้างบน
เดี๋ยว insert เอา
คือวันนี้โชคดีที่ว่าฟ้าเปิดด้วยแหละก็เลยถ่ายแล้วเออรูปมันสวยหน่อย ตอนนี้เรากำลังจะไปเซลฟี่กับอ่า Saint Isaac นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับ <laughs>
ไป
นี่นะครับหนาวมากทุกคนหนาวมากหนาวแบบหนาว
ไป
มาละข้ามถนนข้ามถนน
อันนี้อเล็กซานเดอร์การ์เด้น
ข้างหน้าของเราเนี่ยเป็นชื่อ Alexander Garden นะครับ นี่ดูตึกนี่ค่อนข้างสวย มี Saint Isaac
ที่เดิมที่เดิมอยู่
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ปีเตอร์ไป
ใช่คือ
นะครับนี่คือ
ใช่วิดีโอเลย
สั่ง
วอดก้าเลยนะ
ชอบ
มันคือวอดก้าเหรอ
น่าจะใช่นะ
ใช่เพราะว่า
อืมใช่
เหรอ ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยแต่แบบมัน
เหมือน
เมนูมันให้เลือก
บ้านเราอ่ะ
อืม
เออเป็นแบบ
ผสมแบบ
ผลไม้อะไรพวกเนี้ยอืม
อืม
แต่คิดว่าร่วงนะคะกินเข้าไป
จริง
เนี่ยก็เป็นวอดก้าแล้วก็อันนี้สลัดนะครับ
สลัดครับ
เท่าไหร่วะอันนี้สลัดสองสองร้อย
สองร้อยสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยแหละ
โรยด้วยอะไร
อืม
อ่ะตูนกินก่อนเลย
นั่นแหละดิ โห
อันนี้คือชื่อร้านนะตึ๊ดๆอันนี้มีหลายสาขานะเดินไปเรื่อยๆก็เจอเดินไปก็เจอเดินไปก็เจอแบบเออตอนนี้ร้านมันอยู่ตรงข้ามที่พักเลย อ๋อร้านนี้ก็สวยดี ราคาก็ไม่ค่อยแรงนะก็
ถ้าเป็น member ราคาจะไม่แรง
สามสามสี่ เออถ้าเป็น member นี่ราคาจะถูกกว่านี้มากถูก
ดูครึ่งครึ่งหนึ่ง
ถูกแบบ
อืม
ถูกแบบเป็นสาระสำคัญเลย
จริง
ถูกแบบเหี้ยงงเลยว่าราคาอะไรวะ อืม โอเคเดี๋ยวรออาหารก่อน
มีบาร์ อ๋อมีบาร์ด้วย
ข้างหลังก็มันมีมีโซนบาร์ด้วยนะครับก็คืออันนี้ด้านหลังที่นั่งของเรานะครับ ก็ที่นี่ก็ดีก็คือมี แขวนเสื้อ มีที่แบบเออส่วนตัวดีอะเพลินๆนะนั่งสบายๆร้านไม่ค่อยมีคนอะ
ใช่
<laughs> ไม่รู้ดีหรือไม่ดีวะ
มันดึกแล้ว
เออมันดึกแล้วเขากลับบ้านนอนกันหมดแล้ว
สามทุ่มกว่าแล้ว
อืมโอเค อืมรีวิวสเต็กหมูนะครับก็ หมูก้อนเท่าไหร่วะก้อน ก้อนเท่านี้ <laughs> นิ้วก้อยอะนิ้วก้อยยาว ยาวเท่านิ้วก้อยได้ สามก้อนอ่ะแบบอืมเนี่ย สามก้อนอ่ะเออ แล้วน้ำที่ราดก็จะเป็นน้ำแบบเหมือนน้ำสลัด น้ำสลัดงาขาวๆอ่ะ อืมรสชาติเหมือนกันเลย
อร่อยไหม
ก็โอเคนะกินได้ แต่เขาแบบทำมาสุกไปหน่อยอ่ะ ทำมาสุกไปหน่อยมันก็เลยแบบเหนียวอ่ะ เพราะราคาประมาณห้าร้อย แพงไหม ห้าร้อยกว่าห้าร้อยนิดก็แพงนะ เบิ้ลเบิ้ล
อืมก็แพง
อืม
ก็
คือถูกมันควรแบบเป็นสองร้อยอ่ะ
อืม อืมก็ประมาณนี้ ก็เคยกินได้กินได้ อืม เอาละครับ
เอายัง
เทลลี่ครับเทลลี่
เดี๋ยวแฟนเห็นเนี่ย
มึงต้อง ทีเดียวหมดมะเนี่ย
เอายัง
เอาเลย ไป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 สุด เออ เป็นไง
รสชาติรสชาติ
เขาวอดก้า
จริงเหรอ
วอดก้าแล้วก็แบบเหมือนมีน้ำผลไม้ได้อยู่
ได้อยู่เหรอ
ตัวงอไหน
นี่แหละ
บูมอะไร
อันไหนก็ได้มึงเริ่มก่อน อ่ะตวง
มาเดี๋ยวผมต่อเลย ไม่รู้ผสมอะไร พร้อมยัง
ขอดูแก้วก่อนมีสีอะไรนะสี สีส้มๆอะนะ
ได้อยู่
จริงป่ะโอเค
อ่าโอเค
ไม่แรงมาก
จัด แม่เย็ด
มันเหมือนเรนโบว์อะแต่ว่ามันจะแบบเหมือนน้ำผลไม้มีเกล็ด เกล็ดส้ม
<laughs> เป็นไงวะตัว
อ้าวกินนะ
ร้อนคอมาก
ไม่อีตวง
ตัวไม่ค่อยกิน
ร้อนคอ
อีตวงมันกินนิด
แอลกอฮอล์
อ่า
เดียวมันไปแล้วนะมึง
เอาเหรอ
มันกินได้แค่คืบเดียวเองนะตอนนั้นอะ
มิติใหม่ตวงอันนี้คือ
นิดนึงนิดนึงถือว่ามาถึงแล้ว
เอาจริงๆยังไม่รู้เลยว่ารสชาติอะไรพูดตรงๆแต่ผสมเป็นผลไม้รู้แค่นั้นครับ
ที่แต่วอดก้ามันไม่แรง
อ๋อรสชาติผลไม้มากกว่าฮะมันมันกลบอย่างนั้นมันกลบนะ
ใช่
มันไม่ค่อยแรงเว้ยได้อยู่ อร่อยอยู่อร่อยอยู่
เลมอนหรือสับปะรดวะ สับปะรด
ผลไม้เลยวะ
เปิดเปิดหันหันดู
นี่ไงมีอยู่เนี่ย
แค่คนสุดท้ายอ่ะ
ไม่ใช่แต่แบบมันดูไม่ balance เลยนะ
มันอาจจะเป็นสีใสๆหรือเปล่า
ว่ามีส้มกับสับปะรดเห็นไหมล่ะ
น้องโบมแล้ว
มามามา หนึ่งสอง
ปึ๊บ
ผมก่อน
ไม่แรงเท่าวอด
มันไม่แรงมันไม่แรง
ไม่แรงไม่แรง
ก้าบ้านเรา
ไม่
ไม่แรง
ใช่ไหม
ลิ้นจี่บ้านลิ้นจี่ป่ะอ่าน่าจะ
ไม่แรงลิ้นจี่อ่ะ
มันไม่แรงเท่าวอดก้าบ้านเรามัน
มีส้มกับสับปะรด
อ่าเรากำลัง จะกลับอ่าประเทศไทยแล้วทีเนี้ยเราก็ต้องไปนั่งอ่ารถไฟแสบสันแสบสันที่ อ่าเราจะไปกลับไปขึ้นเครื่องที่มอสโกก็คือเดี๋ยวนั่งรถไฟเนี่ย เดี๋ยวนั่งรถไฟแล้วก็ไปที่มอสโกก่อนประมาณสี่ชั่วโมงเหมือนเดิมก็คือรถไฟไอหัวจรวดชื่อแสบสัน นะครับ อ่าแล้วก็ระหว่างเนี้ย ก็อีกชั่วโมงหนึ่งเราจะขึ้นรถแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวซื้อหาอะไรกินเล่นขึ้นรถไปเพราะว่า รถนั่งนานเหมือนกันนะมาแล้วของบนรถไฟอ่ะแพงมากแพงแบบ กาแฟสองแก้วน้ำน้ำหนึ่งแล้วก็ อะไรวะ ไอเนี่ยพิงเกิลสองกล่องก็เกือบพันเบิ้ลอ่ะก็ประมาณห้าร้อยบาทซึ่งแบบ ถ้าซื้อในไทยก็ร้อยร้อยอะไรมั้งเออร้อยถูกอ่ะ เฮ้ยมันแพง <laughs> มันแพงมากก็คืออยากแนะนำให้ซื้อซื้อขึ้นไปเลยดีกว่าแล้วแบบมันมีที่กินมีที่ห้องเข้าห้องน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ย สะดวกกว่า นี่เป็นบรรยากาศเอ่อ สถานีรถไฟของเขานะ เป็นสถานีรถไฟที่ ที่เราจะขึ้นไปแสบสัน กับมอสโก นี่เห็นไหมครับเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะ ทางเข้าอยู่ขวามือทางออกอยู่ด้านซ้ายนะคือเขาที่เนี่ยเขาจะตรวจกระเป๋าด้วยแหละเหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก วันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะสวยดีเมือง คือตอนคืนเนี่ยที่เรามาถึงเนี่ยสวยมากเลยแบบเปิดไฟเต็มไปหมดเลย ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในสถานีแล้ว ก็นี่ ตรงผนังเนี่ยมีแผนที่ด้วยว่าไปที่ไหนบ้างโอ้โหอ่านไม่ออกเลยสักอัน เยอะมาก แล้วก็ที่เห็นสีสีสีเหลืองสีอะไรสามสีก็คือสามารถไปเปลี่ยนสายได้สายสีเหลืองสายสีน้ำเงินแล้วก็นี่บรรยากาศข้างในนะครับก็มีร้านขายของเยอะแยะ ของฝากก็มีที่นี่นะถ้าแบบใครพลาดไปแล้วก็มาดูที่นี่ได้ เอาละครับสั่งกว่าจะรู้เรื่องก็คือต้องถ่ายรูป ถ่ายรูปเมนูแล้วก็ไปชี้ให้เขาดูชัดๆนะครับนี่อันนี้อะไรไม่รู้แต่ที่ไทยไม่มี
แล้วเขาคือผักก็ใส่ให้เองเลย
ผักก็ใส่ให้เองเลย คือเมื่อกี้อยากได้อะไรต้องเพิ่ม
เออ เหมือนเป็นเซตของเขาอยู่แล้วเปล่า
เออ คือปกติเขาคงถามแหละแต่แม่งคงคิดว่าเราคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
มันมันไม่พูดภาษาอังกฤษเลยอ่ะเออ
อืม มันไม่พูดภาษาอังกฤษเลยเฮีย
กูก็ต้องแดกตามมัน
ก็ตามนั้นว่ะ เฮ้ยแต่มันใส่ให้เยอะดีนะมันดูดิ
เยอะเยอะกว่าไทยเยอะอ่ะ
ดูดิมันใส่ให้หลายอย่างนะ
เยอะมากปิดไม่ได้แล้วจ้า
Collection of funds from the sale goes to the treatment of seriously ill children. Thank you for your support. For more information, please contact the train crew.
เคยชอบเคยชอบ เคยเคยเป็นมาก่อนปี หนึ่ง
We wish you a pleasant shopping. Russia.
นี่นะครับคือบัตรเอ่อเขาเรียก Aero Aero Express คือนั่ง นั่งรถไฟจากเอ่อใต้ดินน่ะมาต่อ มาที่สนามบินนะก็นี่คือซื้อตั๋วแบบถูกๆหน่อยหลายๆคนแล้วก็ติดๆช่วยเข้ามาทีเดียวไม่ต้องซื้อหลายตั๋วหลายใบ เออจากห้าร้อยต่อคนเหลือสองพันสองเจ็ดคน โอเคไปกลับละ นะครับเอ่อตอนนี้เราระหว่างเราเครื่องเนาะก็มาหาอะไรกินอันนี้คือในสนามบินโดโมเดโดโวสักอย่างเออที่มอสโกก็คือเนี่ยข้างในมันก็จะเป็นแบบ เหมือนที่นั่งแบบค่อนข้างเยอะเลยอะเนี่ยแล้วก็สามารถหยิบน้ำ ไปจ่ายตรงตรงนู่นข้างหน้าแล้วก็เนี่ยมี ก็ราคาก็ราคาสนามบินนะนะชิ้นละเท่าไหร่ เนี่ยก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะ มีให้เลือกเยอะอยู่ อืมก็ชิ้นละสองร้อยก็แพงไหมก็แอบแพงแต่ก็ ถือว่าเป็นราคาสนามบินอ่ะเนาะ ก็นี่ฝั่งนี้จะเป็นขนมปังอะไรที่อย่างเหมือนอินเดียอินเดียนิดนึง ข้างในเป็นครัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีน้ำอะไรเนี่ย hot water แล้วก็นี่ นี่นะครับคือการจ่ายตังค์ตรงนี้ โอเคเหมือนเขาจะมองมองแฮะ โอเคก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะก็มีให้เลือกอ่ะก็ราคาอยู่ที่สามร้อยถึงสี่ร้อยเบิ้ล ประมาณนี้เดี๋ยวกลับไปที่โต๊ะแล้ว เขาจะไม่ค่อยอยากให้ถ่ายเท่าไหร่ นี่น้องนิวน้องนิว MSCG ครับน้องนิว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปลง YouTube แล้วเดี๋ยวแปะ ไอ จี ไว้ให้นะครับนี่ เดี๋ยวแปะ ไอ จี แปะเฟซไว้ให้นะ มีแฟนยังอ่ะมีแฟนยัง นี่เอาใหญ่เลยว่ะ
โสดกลัวโสด
อ่านี่นี่จานป๊อกนะครับจานป๊อกครับ
เมียไม่มีเมียตายแล้ว
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน นี่อะไรอ่ะนี่คือตัวอะไรเนี่ย ผีผีผีน้อย
แคสเปอร์
ผีน้อย
เกือบไม่ได้ออกอ่ะรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
นาน
เหรอ
นาน
ต้องกลับแล้วเพราะว่า ซ้อมมาแค่เก็บเงาะอย่างเดียวเก็บเชอรี่ไม่เป็น เขาไม่รับเก็บเงาะ
เงาะไม่มี
เงาะไม่มีเก็บไม่ได้
หน้าตาน่าสงสารมากเลยยิปไปทำอะไรมาเนี่ย
ไปกันเดี๋ยวไม่มีที่เก็บของ
Air Astana әуе компаниясы жолаушыларды нөмірі сегіз жүз жетпіс.